สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศรีริต้า เจนเซ่นห่มเพชรออกมาดินเนอร์หรูชีวิตคู่เพอร์เฟคสามีดูแลดุจเจ้าหญิงเรื่องของความรักและชีวิตคู่ของกรณ์ ณรงค์เดชและศรีริต้า เจนเซ่นก็ยังหวานฉ่ำซึ่งการันตีได้จากโมเมนต์ล่าสุดเนื่องในโอกาสวันครบรอบแต่งงาน 4 ปีที่ฝ่ายชายจัดเซอร์ไพรส์ใหญ่บึ้มด้วยดอกไม้ช่อโตจนโลกทั้งใบแทบกลายเป็นสีชมพูแบบพลังแห่งความรักแต่ทว่านอกเหนือไปจากความหวานของทั้งคู่จะสร้างความฮือฮาเป็น Talk of the Town ให้กับชาวเน็ตได้อึ้งแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช็อตเด็ดจากคืนฉลองรักที่กระแทกสายตาใครหลายคนเข้าอย่างจังนั่นก็คือภาพถ่ายที่เผยให้เห็นบรรดาเครื่องเพชรบนนิ้วนางข้างซ้ายนิ้วก้อยและข้อมือของศรีริต้า เจนเซ่นที่ส่องแสงเปล่งประกายวิบวับวูบวาบแม้ในยามค่ำคืนจนหลายคนถึงกับยกให้เป็น #ลุคห่มเพชรที่สวยหรูเลอค่าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ